เจ็ด วิธีการสร้างแบรนด์ออนไลน์ที่จะเปลี่ยนชีวิตธุรกิจของคุณให้ดีขึ้น ยุคการตลาดออนไลน์กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และการสร้างแบรนด์ออนไลน์มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนชีวิตธุรกิจของคุณให้ดีขึ้น ถ้าคุณต้องการเริ่มต้นสร้างแบรนด์ออนไลน์เพื่อเพิ่มการตลาดออนไลน์ ให้กับธุรกิจของคุณ เจ็ด วิธีที่คุณสามารถลองใช้ได้เพื่อสร้างแบรนด์ออนไลน์อย่างมืออาชีพ ด้วย เจ็ด วิธีนี้คุณสามารถเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เป็นมิตรต่อบัญชีธุรกิจของคุณและรับผลตอบแทนที่ดีขึ้นจากการตลาดออนไลน์การสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจ การสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการให้บริการแก่ผู้ใช้งาน ซึ่งสามารถช่วยให้เพิ่มการเข้าชมและความน่าสนใจให้กับเว็บไซต์ของคุณได้มากขึ้นอีก ด้วยการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจจะได้รับความนิยมอย่างมากในยุคปัจจุบันนี้ เนื่องจากผู้คนทั่วไปมักมีความต้องการที่จะได้รับข้อมูลที่อัปเดต และน่าสนใจอย่างไรก็ตามการสร้างเนื้อหา น่าสนใจไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เพราะต้องการความคิดสร้างสรรค์และการวิจัยที่เป็นระบบเพื่อให้ได้เนื้อหาที่มีคุณภาพและเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมาย แต่ถ้าทำได้อย่างดีเราสามารถมั่นใจได้ว่าเว็บไซต์ของเราจะได้รับการสนับสนุน และความนิยมจากผู้ใช้งานได้อย่างมากขึ้นอีกด้วย สิ่งแรกที่ต้องนึกถึงก่อนทำการสร้างเนื้อหาใหม่ คือเรื่องของข้อมูลของกลุ่มเป้าหมาย จะต้องศึกษาที่มาของปัญหาภายในกลุ่มเป้าหมาย และความต้องการของผู้ใช้งานเพื่อนำเสนอข้อมูลในเชิงกฎหมาย หรือสาระความรู้ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ใช้งานด้วยความเชี่ยวชาญและความสามารถในการนำเสนอข้อมูลเจาะจงนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญในการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจเนื่องจากแนวทางนี้สามารถช่วยเพิ่มการเข้าชม และผู้ใช้งานให้กับ channel ของคุณได้มากขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้สำหรับการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจยังสามารถทำได้โดยการใช้ช่องทางต่างๆ เช่นการใช้สื่อสังคมออนไลน์มาช่วยสร้างการใช้ เอส อี โอ การใช้ เอส อี โอ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเว็บไซต์ในปัจจุบัน เนื่องจาก เอส อี โอ เป็นเครื่องมือหนึ่ง ที่ช่วยให้เว็บไซต์ของเราปรากฏบนอันดับแรกของเครื่องมือค้นหาต่างๆ เช่น Google หรือ Bing การใช้ เอส อี โอ จะช่วยให้เว็บไซต์ของเรามีความน่าเชื่อถือ และน่าเชื่อมั่นในการสร้างความไว้วางใจของผู้ใช้งานเพื่อเพิ่มโอกาสในการดึงดูด และเพิ่มจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเราได้มากขึ้น การใช้ เอส อี โอ ในปัจจุบันมีหลายวิธีการโดยสามารถจัดกลุ่มได้เป็น สอง กลุ่มคือ On-Page Optimization และ Off-Page Optimization ซึ่งการใช้งานทั้งสองกลุ่มทั้งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการเพิ่มโอกาสในการปรากฏในอันดับแรกของเครื่องมือขณะบริการ On-Page Optimization เน้นในการปรับปรุงเว็บไซต์ของเราให้มีหัวข้อคำค้นรูปแบบในการเขียนและโครงสร้างเว็บไซต์ที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกับเครื่องมือค้นหาโดยตรงในส่วนของ Off Page Optimization นั้นเน้นการสร้าง backlink หรือลิงก์ที่เชื่อมโยงกลับมายังเว็บไซต์ของเราเพื่อ เพิ่มโอกาสในการปรากฏบนอันดับแรกของเครื่องมือค้นหา ด้วยความสำคัญของ เอส อี โอ ในปัจจุบัน จึงเกิดการเปิดสอนการใช้งาน เอส อี โอ เพื่อเพิ่มความเข้าใจ และประสบความสำเร็จในการติดอันดับแรกของเครื่องมือค้นหาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเรียนรู้ทั้งหลักการและวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องทั้ง On-Page Optimization และ Off-Page Optimization ซึ่งสามารถใช้ในการสร้างโอกาสในการติดอันดับแรกของเครื่องมือค้นหาอย่างสูงสุด การตั้งเป้าหมายกลุ่มเป้าหมาย และสังคมออนไลน์ การตั้งเป้าหมายกลุ่มเป้าหมาย และสังคมออนไลน์ เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญ ที่ช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจเติบโตและชั้นความสำเร็จในวงการออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการวางแผนเป้าหมายให้ดีทำให้ธุรกิจเป้าหมายมีการวางแผนการตลาดที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งการวางแผนเป้าหมายไม่ได้สังเกตเฉพาะภายในเท่านั้น ยังครอบคลุมสังคมออนไลน์ ที่เป็นส่วนสำคัญของการตลาดในปัจจุบันอีกด้วยธุรกิจที่มีการวางแผนเป้าหมายที่ชัดเจนส่วนใหญ่ จะมีการสร้างชื่อเสียงเพื่อเพิ่มโอกาสในการเติบโตได้ อย่างรวดเร็วหากเป้าหมายของธุรกิจเป็นการขายสินค้าและบริการผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook Instagram Twitter การวางแผนเป้าหมายยอที่ดีจะช่วยให้ธุรกิจสามารถสร้างเนื้อหาที่เป็นความสนใจสำหรับกลุ่มเป้าหมายยอของตนได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะช่วยยกร้างความน่าสนใจในแชนแนลและทางสังคมออนไลน์ของธุรกิจจังหวัดการเลือกใช้ช่องทางการตลาดในสัตว์สังคมออนไลน์ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของธุรกิจเป็นนอสิ่งสำคัญที่ช่วยยกร้างการติดตามผู้ชม และลูกค้าเป็นนออย่างมาก หากเป้าหมายของธุรกิจคือลูกค้าองค์กร ควรเลือกใช้ LinkedIn เป็นช่องทางการตลาดของตนเพราะ LinkedIn เป็นช่องทางที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์และความสนใจจากผู้ใช้งานในวงการโร งองานจึงทำให้เป็นช่องทางที่ดอการใช้สื่อสังคมออนไลน์ การใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลา สองสิบ ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการธุรกิจ ซึ่งเจ้าของกิจการต้องเข้าใจถึงแนวโน้มในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างงอการตลาดและการขายสินค้าการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ช่วยเสริมสร้างความรู้สึกของผู้ใช้ถึงสินค้าและบริการของเรา ทำให้เกิดการแบ่งปัน สื่อสารและการพูดถึงเรื่องราวของสินค้าของเราได้มากขึ้น การใช้สื่อสังคมออนไลน์ยังเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้ในการสร้างความเชื่อมั่น และความเชื่อถือในสินค้าหรือบริการของเราได้อีกด้วย ผู้บริโภคสามารถใช้แหล่งข้อมูลต่างๆ ในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อตรวจสอบความเป็นจริงของข้อมูลที่เราประกาศและรีวิวของสินค้าของเรา ทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในการเลือกใช้สินค้าหรือบริการของเรา นอกจากนี้การใช้สื่อสังคมออนไลน์ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างธุรกิจ และลูกค้าการใช้สื่อสังคมออนไลน์ เป็นดัชนีการวัดความสำเร็จของแคมเปญการตลาด และประเมินผลการขายของงอธุรกิจของเรา โดยตรงการสื่อสารกับลูกค้าในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ ช่วยให้ธุรกิจของเราได้รับความสนใจ และผู้บริโภคมีความพึงพอใจในการบริการของเรา อย่างมากขึ้นการสร้างอินฟลูเอนเซอร์ การสร้างอินฟราเรดเซอร์ อินฟราเรดเซนเซอร์ คือเทคโนโลยีการรับรู้การเคลื่อนไหว และความร้อนของวัตถุ โดยใช้แสงอินฟราเรดวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น จะส่งค่าความถี่ต่ำกว่ากลับมายังเซ็นเซอร์ในขณะที่วัตถุที่เย็นกว่าจะส่งค่าความถี่สูงขึ้น อินฟราเรดเซนเซอร์มักนิยมใช้งานในการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นในเครื่องปรับอากาศ หรืออุปกรณ์ในรถยนต์ เพราะการวัดอุณหภูมิ และการควบคุมอุณหภูมิของวัตถุสามารถช่วยให้การทำงานของอุปกรณ์ได้ถูกต้อง และมีประสิทธิภาพสูงสุด การซื้อโฆษณา เมื่อผู้ประกอบการต้องการที่จะโฆษณาสินค้าหรือบริการของพวกเขาหนึ่งในวิธีที่พวกเขาสามารถทำได้คือการซื้อโฆษณาการซื้อโฆษณานั้น จะช่วยให้ธุรกิจของพวกเขาสามารถเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้การเลือกซื้อโฆษณาที่เหมาะสม และเหมาะสมกับธุรกิจของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งการซื้อโฆษณาสามารถทำได้หลายวิธีเช่น การซื้อพื้นที่โฆษณาบนสื่อสิ่งพิมพ์เช่นหนังสือพิมพ์นิตยสาร และสิ่งพิมพ์อื่นๆ การซื้อโฆษณาบนสื่อออนไลน์ เช่นเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย และโฆษณาทางโทรทัศน์ และวิทยุ การเลือกสื่อให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณเป็นสิ่งสำคัญอีกด้วย เนื่องจากการเลือกสื่อที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เงินทุนนั้นขิ้นไปกับการโฆษณาที่ไม่ตอบสนองกับกลุ่มเป้าหมายของพวกเขาเพื่อให้เงินทุนของท่านได้รับประโยชน์สูงสุด ควรเลือกสื่อที่มีผู้ชม หรือผู้อ่านที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของธุรกิจของท่านการซื้อโฆษณามีประโยชน์อย่างมากต่อธุรกิจของคุณด้วยเหตุนี้ควร เลือกซื้อโฆษณาที่เหมาะสม และเหมาะสมกับธุรกิจของคุณ เพื่อให้เงินทุนของคุณได้รับประโยชน์สูงสุด การกำหนดความหมายของแบรนด์ การกำหนดความหมายของแบรนด์เป็นขั้นตอนสำคัญ ที่จะทำให้บริษัทของคุณมีสิ่งที่แตกต่างจากคู่แข่ง และดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้โดยง่ายมากขึ้น แบรนด์ของคุณจะบ่งบอกถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ หรือบริการของคุณและสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายและสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในระยะยาวเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์ตลาดเชิงลึกเพื่อเข้าใจถึงข้อแตกต่างของผู้บริโภค และภูมิคุ้มกันของตลาดผู้บริโภคอาจมีความต้องการและความคิดเห็นที่แตกต่างกัน โดยมีพื้นฐานทางกายภาพและวัฒนธรรมใช้ปัจจัยเหล่านี้ เพื่อกำหนดตัวบ่งชี้ที่จะใช้สร้างแบรนด์และตระหนักถึงลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของบริษัท ประชาสัมพันธ์แบรนด์ของคุณผ่านช่องทางการตลาดเป็นวิธีหนึ่ง ที่จะช่วยเสริมสร้างตัวบ่งชี้ของแบรนด์ของคุณประชาสัมพันธ์อย่างเหมาะสม ในสื่อสังคมออนไลน์ และแบบออฟไลน์จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ และเข้าใจง่ายให้กับกลุ่มเป้าหมาย นอกจากนี้การตรวจสอบ และปรับปรุงตลอดเวลาจะช่วยอัปเดตแบรนด์ของคุณให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน และตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายของคุณในส่วนของการพัฒนาสิ่งที่แตกต่างจากคู่แข่งที่สำคัญของแบรนด์ คุณจะต้องทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่มีคุณค่ามากขึ้น เพื่อตอบ